มีระเบียบพิธีไหมล่ะอ่านให้ฟังสักครั้งหนึ่งพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดให้มันจบนี่เขาเรียกว่าพูดคาราคาซังขี้ไม่สุดเนี่ย พูดแล้วก็ต้องต่อเลยสิต้องโยนมุกให้แล้วก็ต้องเขี่ยลูกต่อ
ขอบพระคุณหลวงปู่ครับ
ดูหน่อยว่างานวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง
ขออนุญาตนะครับแล้วก็ส่งเสียง แจ้งข่าวไปยังพี่น้องที่กำลังชมรายการอยู่ทางบ้านและพี่น้องที่ร่วมชุมนุมณที่นี้ครับเป็นต่อไปนะครับเป็นพิธีการเจริญมนต์บวงสรวงนพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกุฏภัณฑ์และการกุ
ก กุตตภัณฑ์สิริราชกกุตภัณฑ์ คือเครื่องประกอบ นะเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ
กุฏภัณฑ์หรือตาพันธ์นะครับหลวงปู่พอดีเขียนเป็นทอทงผมเลยดูในตัวนี้ครับเป็นตา
กกุตภัณฑ์เขาผิดเขาเขียนผิด
พันธ์ ครับงั้นเป็นนะครับวิธีเจริญมนต์บวงสรวงนพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกุฏภัณฑ์ และการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่พุทธอิสระรุ่นกูคือผู้ชนะ ในวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2557 ณ เวทีแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครดังต่อไปนี้ 06.30 น. ถึง 08.00 น. ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอันนี้สามารถนำมาเองหรือทางเวทีจัดไว้ให้ครับหลวงปู่
นำมาเองดีกว่าลูกเพราะเราต้องการของเพื่อจะเอามาใส่ถุงเพื่อจะให้กับพี่น้องชาวนาที่เขามารอรับมหาทาน จะเป็น เส้นหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋อง แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งกะปิน้ำกะปิปลาเค็ม กระเทียมพริกหอมอะไรก็เอามาได้แม้ที่สุดปัจจัยเพราะเราก็ต้องใช้ปัจจัยใส่ซองเพื่อให้เขาทุกคนทุกถุงที่มาด้วย ส่วนจะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูอีกที
ครับ 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์นะครับนี่จะถวายที่บ้านไทย 16.00 น.กิจกรรมเจริญมนต์บูชาเทวดานพเคราะห์นพดลมหาเศวตฉัตร ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลวงปู่พุทธอิสระหรือประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องบูชาหน้าโต๊ะบวงสรวง ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษานพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกุฏภัณฑ์ พิธีกรกล่าวนำอาราธนาศีลรับศีลพราหมณ์กล่าวอัญเชิญบูชาเทวดาประจำนพเคราะห์ด้วยการอ่านมคตและร่าย พระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์รับเทวดาประจำนพเคราะห์ พราหมณ์อ่านมคตและร่ายเพื่อบูชาเทวดาประจำวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันเสาร์พฤหัสบดีราหูพุธกลางคืนศุกร์ พระเกศจนครบจำนวน9วัน
พราหมณ์หลวงเขาถามหลวงปู่ว่าจะเอาเต็มสูตรหรือเอาครึ่งสูตรเต็มสูตรก็หมายถึงไล่ทีเดียวจบแล้วก็พระสวดจบหลวงปู่บอกไม่ได้ ทำให้เต็มสูตรเหมือนกับโบราณราชประเพณีพิธีนิยมอย่างใดอย่างนั้น ก็ต้องใช้เวลาไล่สวดไล่สวดไล่สวด ทั้งภาษามคธและก็ภาษาบาลีสลับกันสับเปลี่ยนกันระหว่างพระกับพราหมณ์พระกับพราหมณ์ตลอดเวลา2 ชั่วโมงเต็มๆงั้น
มี
เป็นพิธี
ระเบียบพิธีไหมล่ะอ่านให้ฟังสักครั้งพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดจบนี่เขาเรียกว่าพูดคาราคาซังขี้ในสูตร
อย่างกับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง วันตาม ลักษณะโบราณราชประเพณี ที่
พูดแล้วก็ต้องต่อเลย
พวกเราไม่เคยได้เห็นก็ให้มาเห็นซะที่นี่
ต้องโยนมุกให้แล้วก็ต้องเขี่ยลูกต่อ
แล้วก็มี
ขอบพระคุณหลวงปู่ครับ
สิ่งที่
ดูหน่อย
เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาและจดจำเอาไว้ว่านี่เป็น
ว่างานวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง
ขออนุญาตนะครับแล้วก็ส่งเสียง
พิธี ดั้งเดิมของบรรพบุรุษไทย
แจ้งข่าวไปยังพี่น้องที่กำลังชมรายการ
แล้วก็ซึ่ง ส่งมอบถ่ายทอดกันต่อๆไปวันหลังหลวงปู่ไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะใช้วิธีนี้
อยู่ทางบ้านและพี่น้องที่ร่วมชุมนุมณที่นี้ครับเป็นต่อไปนะครับเป็นพิธีการเจริญมนต์บวงสรวงนพดลมหาเศวตฉัตร
พิธีแบบนี้เอามาแทรกซ้อน ต่อไปได้
สิริราชกุฏภัณฑ์และการกูด
ก็จำเอาไว้กับ
จากนั้นพระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์บทประจำวันอาทิตย์ด้วยบทอุเทตยังจักขุมา
กับกุต ภัณฑ์ สิริราช กุตภัณฑ์
พราหมณ์อ่านมคธและร่าย
คือเครื่องประกอบ
สลับกับคณะสงฆ์เจริญมนต์ตามบทประจำวันดังกล่าวไปเรื่อยๆตามลำดับคือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันเสาร์
เครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ พระพันหรือเปล่า
กกุตภัณฑ์ก็ปีตะเกียบ
พฤหัสบดีราหูพุธกลางคืนศุกร์พิธีเจริญมนต์บวงสรวงนพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุฏภัณฑ์
พระเกศจนครบจำนวน 9 วัน
พิธีนี้เขาใช้สำหรับล้างเสนียด
และการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่พุทธอิสระ
ขับจังไรในชีวิต
รุ่นกูคือผู้ชนะ
และทำตัวเองให้สะอาด
ในวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2557 ณเวทีแจ้งวัฒนะ
เรียกอีกอย่างว่าพิธีชุบตัว หรือว่าใช้วิธีพิธีนี้สำหรับการ
กรุงเทพมหานคร ดังต่อไปนี้ 06.30 น.
สรงน้ำพระพุทธาภิเษก
ถึง 08.00 น. ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่อ
อันนี้สามารถนำมาเองหรือทางเวทีจัดมาให้ครับ
จะได้ขึ้นครองแผ่นดินหรือขึ้นครองราชบัลลังก์
นำมาเองดีกว่าเพราะเราต้องการของเพื่อจะเอามาใส่ถุงเพื่อจะให้กับพี่น้องชาวนาที่เขามารอรับในภาคกลาง
พิธีนี้ก็ใช้สำหรับ โบราณราชประเพณี พิธีนิยมในรถ หรือว่าบุคคลที่มีบรรดาศักดิ์
จะเป็น เส้นหมี่
อำนาจบารมีหรือบุคคลที่ต้องการขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ซึ่งเป็นรูป ของ แล้วก็
ที่อยู่ใน
ข้าวสารอาหารแห้งกะปิ
รอบอาณาบริเวณ
กะปิปลาเค็ม
เรียกว่า
กระเทียมพริกหอมอะไรก็เอามาใส่
พิธีปัดเพื่อสวนในนา
ในที่สุดปัจจัยเพราะเราก็ต้องใช้ปัจจัยแม้กระทั่งกระบวนการทุก
หรือที่อยู่ในสังคมแทรกซ้อนกระบวนการกรีฑาทัพรบทัพแตกศึก
จัดทำขึ้นมาก็ ก็
ก็จะใช้พิธีแบบนี้
ใช้ระเบียบเหล่านี้
ในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้รบ
ครับ 11.00 น. ถวายภัตตาหารเพล พระภิกษุสงฆ์นะครับนี่จะถวายที่บ้านไทย
นักรบทั้งหลายมีจิตใจฮึกเหิมอาถรรพ์
16.00 น.กิจกรรมเจริญมนต์บูชาเทวดานพเคราะห์นพดลมหาเศวตฉัตร
และก็ร่าเริง แกล้วกล้าเบิกบานและมีชัยชนะ
ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
หลังจากนั้นพราหมณ์อ่านมคธสรุปเทวดาประจำนพเคราะห์ประจำวันต่างๆพระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์สรุปเพื่อบูชาดาวนพเคราะห์ประจำวันทั้งเก้า
หลวงปู่พุทธอิสระประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนเครื่องบูชานาคนพคุณสงฆ์ ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษา
ทั้งเก้า ประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวถวายพระพรชัยมงคล
นพดลมหาชัยมงคลสิริราชและการตั้ง
และการตั้งสัตยาธิสถาน
พิธีกรกล่าวนำอาราธนาศีลวัน
พระภิกษุ
เราทั้งหลายก็จะร่วมกันกล่าวตั้งสัตยา
ศีล พราหมณ์กล่าวอัญเชิญบูชาเทวดาประจำนพเคราะห์
ทิสถานสัตยาทิสถาน
ด้วยการอ่านมคธ และร่าย พระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์รับเทวดาประจำนพเคราะห์
สัตยาทิสถาน พร้อมๆกันตามประธานที่กล่าวซึ่งทราบว่า
พราหมณ์อ่านมคธ และร่ายเพื่อบูชาเทวดาประจำวันอาทิตย์
คุณถวิลถ้าไม่ได้ไปเฝ้าก็จะอยู่บ้าน
วันจันทร์วันอังคาร
ก็คงจะมาร่วมกับเราพลเอกวสิทธิ์พลตำรวจเอกวสิทธิ์ยุกุชน
วันพุธกลางวันเสาร์ พฤหัสบดี ราหูพุธกลางคืนศุกร์
ท่านจะมาเป็นประธาน
พระเกศ จนครบจำนวน9วัน
แล้วก็มีคุณหมอพราหมณ์หลวงเขาถามหลวงปู่ว่าจะเอา
ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็จะร่วมพิธี
เต็มสูตรหรือเอาครึ่งสูตรเต็มสูตรก็หมายถึงไล่ทีเดียวจบแล้วก็พระสวดจบ
หลังจากนั้น พระภิกษุสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี
คงไม่ได้ ทำให้เต็มสูตรเหมือนกับโบราณราชประเพณีวิธีนี้ที่อย่างใด
โดยในขณะที่ พระ สวด ที่นี้
ก็
อย่างนั้น ไปอยู่ในที่ที่มีการหล่อสวดไล่สวดไล่สวด
ต้องใช้เวลาร่าย สวด 2 ชั่วโมงเนี่ยหลวงปู่ก็จะทำพิธีอีกฝ่ายหนึ่ง
ทั้งภาษาฝ่ายแล้วก็ภาษาบาลีอะไรก็สับเปลี่ยนกันระหว่างพระกับพราหมณ์นี้ก็ทำพิธี
คือทำสองฝ่ายต้อง พระกับพราหมณ์ตลอดเวลา
2 ชั่วโมงเครื่องเต็มตะวันงั้นพรุ่งนี้เป็นพิธี
2 ชั่วโมง วัดแท่นก็พิธี
ยังแต่พิธีทรงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งปฏิบัติตามลักษณะโบราณราชประเพณี ที่พวกเราไม่เคยได้เห็นก็ให้มาเห็นซะที่นี่ แล้วก็ มีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาและจดจำเอาไว้ว่านี่คือพิธีดั้งเดิมของบรรพบุรุษไทย ซึ่งส่งมอบถ่ายทอดกันต่อๆไปวันหลังท่านหลวงปู่ไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะใช้วิธีนี้พิธีแบบนี้เอามาสั่งสอนอบรมกันต่อไปได้ก็จำเอาไว้บ้าง
ครับหลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์บทประจำวันอาทิตย์ด้วยบทอุเทตยันจักขุมา พราหมณ์อ่านมคธและร่าย สลับกับคณะสงฆ์เจริญมนต์ตามบทประจำวันดังกล่าวไปเรื่อยๆตามลำดับคือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันเสาร์พฤหัสบดีราหูพุธกลางคืนศุกร์พระเกศจนครบจำนวน9วัน
พิธีนี้เขาใช้สำหรับล้างเสนียดขับจังไรในชีวิตและทำตัวเองให้สะอาด เรียกอีกอย่างว่าพิธีชุบตัว หรือว่าใช้วิธีพิธีนี้สำหรับการสรงน้ำมรุธาภิเษก เพื่อ จะได้ขึ้นครองแผ่นดินหรือขึ้นครองราชบัลลังก์ พิธีนี้ก็ใช้สำหรับโบราณราชประเพณีหรือพิธีนิยมในรั้วในวังหรือว่าบุคคลผู้มีบรรดาศักดิ์ อำนาจบารมีหรือบุคคลที่ต้องการขับไล่สิ่งชั่วร้ายเลว ที่อยู่ในตัวแล้วก็รอบอาณาบริเวณ เรียกว่ามณฑลพิธีหรือบ้านช่องเรือนสวนไร่นา หรือที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งกระบวนการกรีธาทัพรบทัพจับศึกก็ต้องใช้พิธีแบบนี้ ในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจและทำให้ผู้รบ นักรบทั้งหลายมีจิตใจฮึกเหิมอาถรรพ์ และก็ร่าเริงแก้วกล้าเบิกบานและมีชัยชนะ
ครับหลังจากนั้นพราหมณ์อ่านมคธสรุปเทวดาประจำนพเคราะห์ประจำวันต่างๆ พระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์สรุปเพื่อบูชาดาวนพเคราะห์ประจำวันทั้งเก้า ประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและการตั้งสัตยาธิสฐาน พระภิกษุ
เราทั้งหลายก็จะร่วมกันกล่าวตั้งสัตยาธิสถานสัตยาธิสถาน สัตยาธิสถานพร้อมๆกันตามประธานที่กล่าวซึ่งทราบว่า คุณทวินถ้าไม่ได้ไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ก็คงจะมาร่วมกับเราพลเอกวสิทธิ์พลตำรวจเอกวสิทธิ์คุณเดชกุญชรท่านจะมาเป็นประธาน แล้วก็มีคุณหมอเหรียญทอง ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็จะมาร่วมพิธีกับเรา
หลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี
ในขณะที่พระสวดนั้นนะหลวงปู่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เพราะต้อง
ตัวแทน
ไปอยู่ในที่ที่มีการหล่อพระ2 ชั่วโมงเนี่ยหลวงปู่ก็จะทำพิธีอีกฝ่ายหนึ่งคือทำสองฝ่ายพร้อมๆกัน ทางนี้ก็ทำพิธี บวงสรวงเครื่องกกุตภัณฑ์ แล้วก็พระแท่นนพดลเศวตฉัตร